สามหัวใจสี่หัวใจในท้อง
ไม่เท่าค่ะ
แม่เท้านี่
ใช่ค่ะเท่าเก้าเจริญ
ครับ
มีใบมีหลอด
อันนี้ท้องเก้าเจริญตัวนี้รับประกันท้องเนาะแม่
จ้ะ ไม่มีตำหนิตรงนี้
ท้องอันนี้เป็นลูกเบิ้มพันล้านสิเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ใบเอกสารครบ
ใบใบก็มีหลอดแบบนี้
หมอโอผสมให้ เกิดจากหมอโอเด้อพี่น้องนี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอาอยู่กับคุณแม่อย่างครับมื้อนี้
เมวิค่ะ ชื่อวิค่ะ
แม่วีอยู่บ้านใดครับแม่
กุลินจีค่ะ
บ้านกุดดินจีตำบลเป็นตำบลใดครับ
ไอ อะไรปะ
ตำบลกุดดินจีบ่
น่า ใช่แหละตำบลกุลินจีค่ะ
ครับอำอำเภอ
อำเภอหน้ากลางค่ะ
อำเภอหน้ากลางเนาะจังหวัดหนองบัวลำพูพี่น้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหลักมีควายงามอยู่สามตัว มื้อนี้แล้ว เลี้ยงบ่ไหวติแม่หรือจังได
ใช่ค่ะ
ควาย แบ่งปันให้พี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับมื้อนี้ เป็นโคมสามเด้อพี่น้อง โคมสาม โคมซื้อสามได้สี่มื้อนี่ สามหัวใจสี่หัวใจในท้อง มาเบิ่งตัวแม่แล้วซื้อว่าแม่หยังครับ
ไม่เท่าค่ะ
แม่เท้านี่ความสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสี่ค่ะ
ร้อยสามสิบสี่เป๊ะเลยแม่แล้วว่า คันบ่ว่าบวกอีก เป็นควายอ่างความสูงบ่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นอ่าง
อ่างไงค่ะ
ครับอ่างไงทรงลูกดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ตอนนี้เราท้องกับเก้าเจริญติแม่เนี่ย
ใช่ค่ะเท่าเก้าเจริญ
ครับ
มีใบมีหลอด
อันนี้ท้องเก้าเจริญตัวนี้รับประกันท้องเนาะแม่
จ้ะ
สามเดือนแล้ว สามเดือนหน่อยๆสามเดือนสี่ สี่เดือนที่เข้าแล้วล่ะ เก้าเจริญ อยู่ในท้อง ลูกก็นี่ประมาณตัวที่ไหนครับเนี่ยตัวที่สามที่สี่ป่ะ
ตัวตัวที่สี่ค่ะ
ตัวที่สี่ในท้องเนาะ
ใช่ค่ะ
เราทรงลูกดีอยู่พี่น้องเรียกว่าข้าวบักใหญ่ โคมสามมือนี่โคนเขาใหญ่ ลำตัว แข้งขาใหญ่เบิดพี่น้องอ่องคอชัดเจน มื้อนี้เราเปิดราคาเกษตรกรมาสั่น ผมสาม ผมสามแต่ว่า ตัวในท้องก็โอเคแล้ว
สามเดือนแล้วสามเดือนสี่เดือนแล้ว
ครับ อันนี้ใบใบตัวอยู่ในท้องเด้อพี่น้อง ปูมาอันนั้นให้กับหมอโอเนาะ
ใช่ค่ะ
หมอโออยู่น้องใหม่ยิ่งใหญ่ตั้นนะครับ ก้าวเจริญ ไปเบิ้งตัวลูกบัน
จ้ะ
ไปเบิ้งตัวลูกตัวลูกนี่ แล้วติดมากับแม่ติแม่
ใช่ค่ะตัวลุงติดมากับแม่
เป็นควายแม่นาง ประมาณจากเดือนแล้วครับ
ไอ้ ขวบ ขวบสี่เดือนสี่เดือนแล้วมั้งคะตัวเนี้ย
อืมปีสี่เดือน
ว่าตัวตัวตัวมันมันมันได้ สี่เดือนตัวเนี้ย
ครับ
น่าจะเข้าสี่แล้วล่ะ
ตัวนี้มันติดมากับตัวแม่
ใช่มันมันได้เดือนกว่าๆกับทับนะ
ครับเขาก็สิมีเสียมีสายอยู่แหละแต่ว่าเขาบ่ชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ว่าก็ เป็นควายแม่นางตัว นั่นอยู่ดอกพี่น้อง บ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
บ่บ่มีค่ะบ่มี
ลำตัวเราดีอยู่
บ่มีตำหนิตัวนี้
ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สอง เปิดบักเข้า แล้วติด แพ็กสาม สี่ในท้องอันนี้เป็นลูกเบิ้มพันล้านสิเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ใบเอกสารครบ
เนาะ ใบใบก็มีหลอดก็มี
หมอโอผสมให้ เกิดจากหมอโอเด้อพี่น้องนี่ เบิ้มพันล้าน สิบเก้าธันวา ได้พอท่านได้พอปีต้นน่ะ ตัวลูกเป็นเบิ้มพันล้าน โคมสามซื้อซื้อสามได้สี่มื่อนี่พี่น้องแม่สิเปิดราคาไปเท่าไหร่แม่
เปิดสิบเก้าค่ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่น
จ้ะ
ตัวน้อยนี่เป็นเบิ้มพันล้านเด้อพี่น้องเอกสารครบ
ไม่ซื้อลูก ห่อนห่อน
ครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
ต่อรองได้ค่ะ
ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้อง แล้วทรงลูกดีดีเบิ่งลูกสาวลูกเบิ้มพันล้าน
มันเป็นตะสั่งหนู
ครับ อันนี้ใหญ่เขา เราทรงลูกอยู่ หางเรากระลามดีดีแล้วเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายพี่น้อง เอาควายออกแล้วที่
สิเลี้ยงแตะงัว
เลี้ยงทั้งงัว
เอาแตะงัว
ผู้ใดต้องการแม่พันธุ์ หรือว่าสายพัฒนาแล้วเนี่ยพี่น้อง ซื้อสามได้สี่ ครับเบอร์โทรศัพท์นะแม่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่หนึ่งค่ะ
สี่หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
จ้ะเบอร์แฟนนะ
ครับ ยิงกลางมาหาเราได้แล้วซื้อว่าจังไดก่อน
ชื่อวิละค่ะ
ครับโทรหาพ่อวิระได้เด้อพี่น้อง มาต่อรองมาสอบถาม กับเราได้เป็นตะเลี่ยงอยู่ครับซื้อซื้อสามได้สี่ ใหญ่เขาอันนี้เบิ่มพันล้าน ครับ พัสั้นก็เอาไว้สมีก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ